อย่าลืมวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เป็นวันเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรฟื้นฟูภาคอีสาน โปรดเลือกเบอร์ 36 เบอร์ 36 เบอร์ 36 อดิศักดิ์ประสานเชื่อ จบการศึกษาปริญญาโทรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน อดีตอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดชัยภูมิและภาคอีสาน ประธานเครือข่ายโคเนื้อภาคอีสานเขต 3 คณะกรรมการด้านการตลาดปศุสัตว์เขต 3 คณะทำงาน1ตำบล1บริษัทสัมมาชีพ ร่วมกับมูลนิธิสัมมาชีพ คณะทำงาน4ตำบลผู้แล่นค่า จบหลักสูตรผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงหรือ LFC คณะทำงานเครือข่ายสมุนไพรชัยภูมิและภาคอีสาน อย่าลืม วันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เข้าคู่หา กาเบอร์ 36 เบอร์ 36 เบอร์ 36 เป็นผู้แทนเกษตรกรฟื้นฟูภาคอีสาน เพิ่มทุนฟื้นฟูให้อาชีพ หมดหนี้เฮ้าชาวเกษตรกร โปรดเลือก เบอร์ 36 เบอร์ 36 เบอร์ 36 อดิศักดิ์ประสานเชื่อ เป็นผู้แทนเกษตรกรของพวกเฮาชาวเกษตรกรให้ได้เด้อพี่น้อง